กราบ กราบสามครั้งค่ะ
เอ อ
หนึ่ง สอง สาม ค่ะสาธุ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะแล้ว คนแก่ก็เหมือนกันนะฮะนี่ ทำอะไรไม่มีประโยชน์นะมีแต่สั่งบาปหรือสั่งบุญฮะ ทุกวันทุกวันวันละ24 ชั่วโมงนอนก็8 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงฮะเหลือแต่16 ชั่วโมง18 ชั่วโมงนะที่ทำที่สั่งบาปหรือบุญฮะ และสั่งบุญเท่าไหร่ฮะวันละ น้อยมาก นะ ระมัดระวัง มนุษยชาติระมัดระวัง ไม่ตุ้ยก็เหมือนกันนะทำงานทำงานทำงานจนวันตายนะ และไม่ได้เห็นมานานนะมันครึ่งปีหรือ1 ปีแล้วนะที่ไม่ภาวนา ฮะ
ยังไม่ถึงหรอกหลวงพ่อ
ยังไม่ถึงนะฮะ ของเราไม่รู้นะมันจะวันไหนเราจะตายนะฮะ
ใช่หลวงพ่อ ตื่นขึ้นมามีลมหายใจ
กำลังทำอาหารกำลังทำอาหารเพื่อคนอื่นแล้วหัวใจวายปุ๊บตายแล้ว มันเป็นไปได้อ๋อ ของเราไม่รู้จำจะหมดอายุนะ ของเราว่างว่าว่างว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่นะ แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรทำประโยชน์ไหมฮะนี่นั่งสมาธิเนี่ยลูกชายนั่งสมาธิทุกวันไหม ไม่รู้จัก นั่งสมาธิทำใจให้สงบ เมื่อใจมันสงบไม่เดือดร้อนฮะนี่พ่อกับแม่ก็เดือดร้อนฮะ ห่วงเรื่องนี้ห่วงเรื่องโน้นฮะคิดเรื่องพรุ่งนี้ฮะคิดเรื่อง ปีหน้าฮะนี่มันก็ห่วงนะทำให้เราเดือดร้อนฮะเมื่อนั่งสมาธิอยู่กับพุทโธพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกสบายฮะ แล้วทำไมไม่ทำ ขี้เกียจ ขี้เกียจ กินหน่อยคุยกันหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ฮะนี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แต่โทรศัพท์มือถือฮะฮะ ลูกชายเล่นเกมแล้ว มันขาเวลาชัดๆนะ ฮะ มันขาเวลานะฮะมันเบื่อทำอะไรอ่ะดูโทรศัพท์นะแสงก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวฮะฮะ มันฆ่าเวลาเสียเวลา แล้วสุดท้ายก็เสียใจที่หลังนะเราตายไปแล้วโอ้ยทำไมไม่ใช้ชีวิตเป็นประโยชน์นะ เข้าใจไหม ครับ ฮะนี่แฟนก็เข้าใจไหมฮะ แต่ดูตัวเล็กนี้นะชาติหน้ามาเกิดเป็นมนุษย์นะเดี๋ยวต้องฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะของใช้ร่างกายนี้ได้ฮะ ยังจำได้ไหมฮะไปโรงเรียนสนุกไหมฮะ ฮะ ฝึกร่างกายนี้18 ปีถึงใช้ได้ฮะ เดี๋ยวนี้ใช้ได้ก็30 ปี35 ปีคนแก่ก็รู้โอ้ยปวดนี่ปวดโน้นปวดนั้นก็ไปหาหมอบ่อยๆฮะเหมือนรถเก่าๆแก่ๆแล้วต้องไปซ่อมบ่อยๆนะฮะร่างกายนี้ก็เหมือนกันฮะฮะแก่แล้วนะมันจะไปหาหมอฮะสุดท้ายก็อยู่กับหมอ มากกว่าที่อยู่ที่บ้าน นะมันซ่อมนี่ซ่อมโน่นร่างกายก็เหมือนรถยนต์นะ โอเคครับพ่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุรันติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพภรันตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลัง รักขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาสาธิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสาธิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาสาธิภวันตุเต
สาธุ
เคยบวชเป็นพระสามวันยังขับไม่เป็น โอเคกินข้าวข้างล่างนะฮะ ไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบกลับบ้าน ช่วยยก เดี๋ยว
คุกเข่าคุกเข่า นั่งลงลูกคุกเข่าคุกเข่าลูก
เออ
กราบกราบสามครั้งค่ะ
เออ
หนึ่ง สอง สาม ค่ะสาธุ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะแล้วโอเคเนี่ยโอ้โหนี่
เพนเก่งนะคะหลวงพ่อ
เออ
เพนเก่งค่ะเพนเก่ง เอาขนมมาลูก